สวยแซ่บกว่าเดิม นางฟ้าลูกยางประกาศคืนสนาม หลังไปแต่งงานเลี้ยงลูกมากกว่าหนึ่งปี ห่างหายจากหน้าสื่อไปพักใหญ่เลยทีเดียวสำหรับซาบีนา อันตินเบโกวา หรือที่แฟนวอลเลย์บอลรู้จักกันดีในฐานะ นางฟ้าแห่งวงการลูกยางคาซัคสถาน โดยหลายคนอาจยังไม่ทราบว่ามือตบสาวสวยวัย ยี่สิบหก ปี ได้เข้าพิธีแต่งงานตามหลักศาสนาอิสลามไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบ กับซายัต ซันมานูลี โปรดิวเซอร์ และนักธุรกิจคนดังของคาซัคสถาน และให้กำเนิดทายาทเพศชายเรียบร้อย เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ล่าสุด ซาบีนา ได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมประกาศข่าวดีให้แฟนคลับทราบว่า ได้เตรียมกลับมาลงสนามอีกครั้ง หลังจากพักยาวทำหน้าที่ภรรยาและคุณแม่มานานกว่าหนึ่งปี ด้วยการเซ็นสัญญากับทีมเก่า ตอนนี้คือเวลาของ เอส ทเวนตี้ กลับมาเล่นอีกครั้ง และพร้อมคว้าชัยชนะอีกรอบ ซ้อมหนักมาแรมปีที่ไม่สูญเปล่า ยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมอันวาเซน ฉันได้เห็นที่พวกคุณโพสต์เกี่ยวกับการซ้อมและการแข่งขัน ฉันรักที่จะทำ ไม่ต้องพูดเยอะ ฉันอยู่ที่นี่กับคุณแล้ว ฉันอยู่กับเกม ขอบคุณทุกความสนใจและการสนับสนุน พวกคุณคือแรงผลักดัน ช่วงเวลาของเกมที่สวยงาม ช่วงเวลาชีวิตที่น่าสนใจ ช่วงเวลาที่ต้องประสบความสำเร็จในเป้าหมาย ช่วงเวลาที่เติมเต็มคำอธิษฐาน มันคือช่วงเวลาของ เอส ทเวนตี้ ซาบีน่ากล่าว สำหรับซาบีน่าตกเป็นที่น่าสนใจของสื่อมวลชนตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ด้วยวัยยังไม่เต็ม สิบแปด ปี จากศึกวอลเลย์บอลเยาวชนชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศไต้หวัน ซึ่งเธอโด่งดังอย่างรวดเร็ว ด้วยรูปร่างหน้าตาที่โดดเด่นกว่าใคร จนทำให้ Fox Sports สื่อดังของสหรัฐอเมริกา นำเสนอสกู๊ปของเธอผ่านทางโทรทัศน์ และสื่อต่างๆมาแล้ว